สุดห่วงบุ๋ม ปนัดดาประสบอุบัติเหตุที่สิงคโปร์ก่อนเผยอาการล่าสุดค่ะ หลังจากที่ออกมาแชร์ประสบการณ์เป็นคลิปวิดีโอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่บุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี ขณะจัดทริปเที่ยวกับเพื่อนสนิทที่สิงคโปร์และในช่วงที่กำลังนั่งรถอยู่บนแท็กซี่นั้น ก็ได้ประสบอุบัติเหตุมีรถชนทางด้านท้ายของรถแท็กซี่ที่เธอนั้นนั่งเข้าอย่างจังค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้เพื่อนที่มาด้วยกันถูกโทรศัพท์มือกระแทกเข้าไปที่ใบหน้า ส่วนตัวเธอเองนั้น นอกจากคาดเข็มขัดนิรภัยจึงไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรง แต่มีอาการปวดระบมที่คอและสันหลัง รวมถึงรู้สึกอยากอาเจียน ล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาก็ได้เผยภาพของเธอที่นอนอยู่บนเตียง โรงพยาบาลของสิงคโปร์ค่ะ พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ ว่าไม่รอดค่ะ เพื่อนฝนมึนอาเจียนหลายรอบ ส่วนบุ๋มนั้นปวดร้าวหลังล่าง และคออาเจียนมีเลือดปน2รอบ หมอฉีดยาและเอ็กซเรย์เรียบร้อย ผลตรวจคือ muscle spasm ค่ะ กล้ามเนื้อตรงคอกับหลังล่างอักเสบเฉียบพลัน มีผลกับเส้นประสาทก็ค่อยๆรักษากันไปค่ะ ขอบคุณจากทุกความห่วงใย มาสิงคโปร์เป็นร้อยครั้งไม่เคยเจออุบัติเหตุบนถนน ไม่นึกว่าจะมาเจอกับตัวเอง ต้องขอขอบคุณน้องโบ ชมพูที่มาช่วยดูแลที่โรงพยาบาลจนเรียบร้อยทุกอย่างค่ะ